ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่า บุญ คือที่พึ่ง ของสัตว์ทั้งหลาย บุญ อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ บุญอยู่เบื้องหลังความสบายใจความผาสุกใจ ทุกอย่างเป็นที่มาของบุญทั้งนั้น บุญเกิดขึ้นจาก ทายก หมายถึงว่าผู้ให้ ทำงานด้วยความบริสุทธิ์ ทำงานด้วยความตั้งใจด้วยหยาดเหงื่อแรงงาน แล้วเอาหยาดเหงื่อแรงงานนั้น ซึ่งแปลเปลี่ยน เป็นทรัพย์สมบัติ เพื่อไปซื้อ นำมาซึ่งวัตถุ นอกจากเลี้ยง บุตรธิดาเลี้ยงภรรยาแล้ว เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วก็เอาไปทำบุญ ฝังในพุทธศาสนา ส่วนปฏิคาหก หมายถึงเนื้อนาบุญ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติ เพื่อให้เกิดความสุขใจสบายใจ เป็นหลัก ของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย หมายถึงว่า ท่านปฏิบัติ เพื่อให้เกิด ความสุข ความสบายใจ เมื่อปฏิบัติแล้วก็นำ สิ่งที่ตัวเองปฏิบัตินั้น ให้ บรรดา ญาติโยมทั้งหลายนั้นได้ปฏิบัติตามได้ปฏิบัติตาม ไม่เกิดความทุกข์ ไม่เกิดความเดือดร้อน ไม่เกิดความไม่สบายใจ ทำให้เกิดความสบายทำให้เกิดความใส ทำให้เกิดความผาสุก เบาราคะโทสะโมหะขึ้น เฉกเช่นในวันนี้ ท่านผู้เป็น ทายก ซึ่งถือได้ว่ามีศรัทธา มีความเลื่อมใสเป็นที่สุดเลย นั่นก็คือสกุลหงิมรักษา สกุลหงิมรักษานั้น มีครอบครัวที่เป็นบัณฑิต เป็นพยาบาลบ้าง เป็นคุณหมอบ้าง เป็นนักการศึกษาบ้าง เป็นนักการบัญชีบ้าง แต่มีแม่ดี แม่อายุเก้าสิบเก้าปีแล้ว หายเจ็บหายป่วยเพราะมีลูกดี ดูแลเอาใจใส่เสมอเสมอ รักแม่ทุกลมหายใจเข้าออก วันนี้ เป็นวันที่แม่หายแข็งแรงสุขภาพร่างกายดี และเป็นวันเกิดของลูกสาว ดอกเตอร์ อัชวรรณ หงิมรักษา ท่านด็อกเตอร์นั้นเป็นคนชอบช่วย มีเสน่ห์ในการช่วย การช่วยมีเสน่ห์นะ ช่วยหยิบช่วยจับช่วยถามช่วยดูไปใกล้ๆกลายเป็นส่วนของงาน กลายเป็นเสน่ห์ของชีวิตกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่ที่ไหนก็มีคนใช้อยู่ที่ไหนก็มีคนอำนวยความประโยชน์อยู่ที่ไหนก็มีคนเรียกช่วย เพราะความชอบช่วยเป็นเสน่ห์ของชีวิต ในวันนี้ครอบครัวหงิมรักษาได้มีโอกาสทราบถึงโครงการอิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด และได้มีโอกาสมาร่วมบุญดังกล่าว โดยชวนไม่ว่าจะเป็นคุณแม่อายุ เก้าสิบเก้า ปี นอกจากนี้ คุณหมออรสาหงิมรักษา ดอกเตอร์อัชวรรณหงิมรักษา อาจารย์วนิดาหงิมรักษาพร้อมชวนเพื่อนมาร่วมบุญด้วยไม่ว่าคุณติ๋งและคุณเปียก พร้อมทั้งถวายยาวิเศษเสลดพังพร ฉีดปุ๊บหายปั๊บเลย วันนี้มีเมนู ที่ก่อให้เกิดความ ชื่นใจ และประทับแกงไตปลา แกงไตปลานี่ทำยากนะ ญาติท่านเป็นคนใต้ ทำไตปลาทำแกงไตปลา มีรสชาติสุดยอดเลยนะ สุดยอดของความอร่อย สุดยอดของลิ้มรส รสเปรี้ยวรสหวานรสมันรสเค็มรสร้อนอยู่ในแกงไตปลาทั้งสิ้น และสำคัญที่สุดก็คือว่า ไผ่ใบเหลียงผัดไข่ หายากมากใบเหลียง อุตส่าห์ไม่หามาจากปากใต้โน่นเอามาผัดไข่ ไม่แปลกนะใบไม้เอามาผัดกับไข่ มันเกิดรสมัน มันเกิดรสชาติใครก็ชอบนะใบเหลียงผัดไข่ ยำมะเขือยาว ได้ ท่าน สุรเดช กับ คุณสมใจค่อยๆเผา มะเขือยาวค่อยๆฉีกเอาเปลือกออกเหลือไว้แต่ไส้ ที่สุดของที่สุดเลยยำมะเขือยาว มีน้ำยาใต้น้ำยาของคนใต้เพราะว่า ท่านมีความผูกพัน เหล่ากอคนใต้ดังกล่าวแล้วเป็นน้ำยาใต้รสชาติสุดยอดเลยนะนอกจากนี้ขนมหวานไม่ว่าจะเป็นคุณติ๋งและคุณเปียกนำขนมเล็บมือนาง หายากนะหาฉันยาก พระเถระถามเอ๊ะขนมอะไรทำไมเป็นอ๋อเล็บมือนาง มีลำไยเปียกมีลูกเดือยและเม็ดบัวแล้วก็แปะก๊วย นอกจากนี้มีขนมเหนียวขนมอย่างเงี้ยหายากมากที่สุดเลย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ รวบรวมมา เป็นกำลังแห่งบุญ นั่นคือ ทายกตั้งใจ มีความตั้งใจเป็นที่สุดขอบุญเหล่านี้ ทำให้คุณยาย คุณแม่มณีหงิมรักษา สุภาพสตรีผู้เป็นหลัก สุภาพสตรีผู้เป็นขวัญใจของครอบครัว แม่ ภูมิใจเสมอในลูกทุกคน มีลูกเหมือนปลูกโพ เมื่อใหญ่โตจะได้พึ่งพาไม่เคยคิด ลูกทุกคนรักเคารพเทิดทูดูแลแม่ทุกลมหายใจเปลี่ยนกัน ด้วยความรักด้วยความผูกพัน ท่านวนิดาอุตส่าห์ทำยาวิเศษเสลดพังพรฉีดปุ๊บ พอแสบจะหายปั๊บทันทีเลย ขอบุญกุศลเหล่านี้จงบังเกิดมี กับคุณติ๋งและคุณเปียก อุตส่าห์ทำอาหารขนมแปลกๆมาถวายกับพระเถรานุเถระ ในนามของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ผู้ดำริโครงการ อิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจปลอดภัยโควิด ในนามของเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี ซึ่งอนุโมทนาในส่วนนี้พระเถรานุเถระภายในวัดไตรมิตรวิทยารามและ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ซึ่งหลวงพ่อสอนเสมอ ให้นอบน้อม ให้นุ่มนวลเหมาะสำหรับเป็นปฏิคาหกรับด้วยความนอบน้อมน่าชื่นใจ ผู้ให้ทายกก็เป็นคนนอบน้อมเฉกเช่นเดียวกันเป็นที่มาของนอบน้อมถ่อมตนคือมนต์เสน่ห์ขอบุญของความนอบน้อมในการถวายทานดังกล่าวแล้ว จงบังเกิดกับครอบครัวหงิมรักษา ขอให้สุขกาย ขอให้สุขใจ ขอให้มีสิทธิเสน่ห์ของชีวิต ในความเป็นผู้ให้ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลัง เอตัสมิง รัตนตมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จ โดยฉับพลัน ทันทีทันใดด้วยเทอญ